สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดสงขลา วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานหาดใหญ่ อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลาโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค แปด ช่วยทำงานชั่วคราว ในตำแหน่งรองอธิบดีผู้พิพากษาภาค เก้า แม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ สอง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ และประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที เสด็จพระราชดำเนินถึงยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ พวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารวิจัยนวัตกรรม และถ่ายทอดเทคโนโลยีการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ เป็นอาคารเพื่อสนับสนุนงานวิจัยและนวัตกรรมทางการแพทย์แบบครบวงจรขนาด สิบสี่ ชั้น เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในอาคารประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนและบริหารวิจัย อาทิ ศูนย์วิจัยการแพทย์ปริวัติ เป็นหน่วยงานในการเชื่อมโยงงานวิจัยทางคลินิกและวิทยาศาสตร์พื้นฐานที่มีธนาคารชีวภาพ เพื่อจัดเก็บตัวอย่างทางชีวภาพ ได้แก่ตัวอย่างชิ้นเนื้อ เลือด และสารคัดหลั่งอื่นๆของอาสาสมัครอย่างเป็นระบบ และถูกต้องตามหลักจริยธรรม เพื่อใช้ในงานวิจัยทางการแพทย์ในอนาคต ห้องปฏิบัติการกลุ่มวิจัยโรคติดเชื้อและเชื้อก่อโรคอุบัติใหม่เพื่อรองรับการศึกษาวิจัยในกลุ่มโรคติดเชื้อหาแนวทางการรักษาป้องกันการพัฒนาวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพและห้องปฏิบัติการวิศวกรรมชีวการแพทย์และเทคโนโลยีการแพทย์สำหรับการวิจัยและการเรียนการสอนในระดับปฏิบัติการของหลักสูตรวิศวกรรมชีวการแพทย์ซึ่งเป็นหลักสูตรแรกในประเทศไทยที่ตั้งอยู่ในโรงเรียนแพทย์ประกอบด้วยห้องปฏิบัติการวิศวกรรมชีวการแพทย์ในด้านต่างๆ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรในราชอาณาจักรไทยนิทรรศการพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อโรงพยาบาลสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินจำนวน แปดสิบ ล้านบาทจากการบริจาคของประชาชนในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและรายได้จากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ให้แก่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์โดยเฉพาะอุปกรณ์การรักษาผู้ป่วยมะเร็งจำนวน ห้า รายการประกอบด้วยเครื่องตรวจอวัยวะด้วยสารรังสีและเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เครื่องเอ็กซเรย์เต้านมระบบดิจิทัลแบบ สาม มิติเครื่องเอ็กซเรย์ทั่วไปแบบดิจิทัลเครื่องอัลตราซาวด์และเครื่องเอ็กซเรย์ดิจิทัลแบบเคลื่อนที่เพื่อรองรับและยกระดับการรักษาผู้ป่วยมะเร็งในภาคใต้ นิทรรศการผลงานนวัตกรรมเซลล์บำบัด พี เอส ยู ซี ดี สิบเก้า คาร์ ที Cell หนึ่งในการวิจัยที่โดดเด่นและเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลือง และโรคแพ้ภูมิตนเองที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาแบบมาตรฐาน ให้กลับมามีโอกาสหาย หรือทำให้โรคสงบได้นานขึ้นซึ่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้คิดค้นขึ้น โดยการทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด ทีลิมโฟไซต์ มีคุณสมบัติสร้างตัวรับเฉพาะที่สามารถจดจำและกำจัดเซลล์มะเร็งในร่างกายของผู้ป่วยได้เอง ซึ่งแคททีเซลล์จะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนมากขึ้น และคงอยู่ได้นานในร่างกายผู้ป่วย ทำให้มีประสิทธิภาพในการกำจัดเซลล์มะเร็งได้ดียิ่งขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการต่อยอดการรักษาในผู้ป่วย สิบเอ็ด คน พบว่าผู้ป่วยทุกคนมีอัตราการตอบสนองแบบหายขาด และมีผลแทรกซ้อนน้อย นับเป็นการรักษาที่ได้มาตรฐานเทียบเท่าต่างประเทศ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูง การพัฒนา พี เอส ยู ซี ดี สิบเก้า คาร์ ที Cell ในประเทศไทย ไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จทางการแพทย์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพของบุคลากรในการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยอีกด้วย ทั้งนี้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีพันธกิจสนับสนุนและส่งเสริมงานวิจัยทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพที่มีคุณภาพระดับสากลบนพื้นฐานของวัฒนธรรมการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อนำองค์ความรู้มาใช้พัฒนาคุณภาพการให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดนกรณีเกิดเหตุกราดยิงที่สถานศึกษาริสเบอร์กาในเมืองเอเรบรูสราชอาณาจักรสวีเดน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดนกรณีเกิดเหตุกราดยิงที่สถานศึกษาริสเบอร์กาในเมืองเอเรบรูราชอาณาจักรสวีเดนเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ สิบหก กุสตาฟแห่งสวีเดนกรุงสต็อกโฮล์มหม่อมฉันและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดเหตุกราดยิงอย่างโหดร้ายที่สถานศึกษาริสเบอร์กาในเมืองเอเรบรู โศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์เป็นจำนวนมากและทำให้อีกหลายคนได้รับบาดเจ็บ ในนามของประชาชนชาวไทยหม่อมฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังฝ่าพระบาทประชาชนชาวสวีเดนและโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบกับความสูญเสียอย่างที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ทั้งหวังว่าผู้ได้รับบาดเจ็บจะหายเป็นปกติอย่างสมบูรณ์ในเร็ววันเราขอส่งกำลังใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องเผชิญกับช่วงเวลาโศกเศร้าเช่นนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมทรงเจิมเทียนรุ่งเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะทรงพระราชอุทิศเพื่อเชิญไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงหกพระอารามได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานครและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระมหาพันธวัฒน์ธรรมวัฒโนเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยานรังสีอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นและพระภิกษุพร้อมด้วยคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและผ้าไหมแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นางสาวณัฐวดีสุพิตาพรนายแพทย์ชำนาญการพิเศษผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นำคณะผู้บริหารและข้าราชการโรงพยาบาลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและผ้าไหมแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์นราพรจันโอชาประธานคณะทำงานโครงการสุขศาลาพระราชทานวปอ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นำคณะทำงานโครงการสุขศาลาพระราชทานวปอ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และคณะทำงานโครงการสุขศาลาพระราชทานวปอ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการติดตามความคืบหน้าสุขศาลาพระราชทานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสุนทรเวชจังหวัดกาญจนบุรีและศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินทรีอาสาจังหวัดเพชรบุรี นายแอนส์วอฟกังไรเชลเอกอัครราชทูตแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้นางอานลุยมารีเดอครูไรเชลภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดอัมพวันเจติยารามอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาพระประธานพระอุโบสถโดยเป็นวัดหลวงเดิมชื่อวัดอัมพวาต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำการบูรณะและพระราชทานชื่อมีความหมายว่าวัดที่มีเจดีย์และสวนมะม่วงเป็นที่รื่นรมและเกษมสำราญน่าเคารพบูชา จากนั้นทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเป็นประธานในงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสร้างสรรค์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมไว้เป็นมรดกของชาติและองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาวรรณกรรม โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดประเภทต่างๆและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิ สำหรับปีนี้มีกิจกรรมต่างๆอาทิการบรรเลงเพลงของวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรการสาธิตการปรุงอาหารคาวหวานโดยสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาและโรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์และวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม นิทรรศการโครงการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมด้านทัศนศิลป์งานช่างสิบหมู่สาขาช่างศิลป์ไทยและกิจกรรมวิจิตรมนเทียนเป็นกิจกรรมตามพระราชดำริที่ส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามได้ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรซุ้มร้านค้าสาธิตผลิตภัณฑ์ชุมชนอาหารและของฝากจากสามอำเภอคืออำเภอเมืองสมุทรสงครามอำเภอบางคนทีและอำเภออัมพวาและทอดพระเนตรเรือประพาสอุทยาน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนสมาชิกราชสกุลในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์และราชินิกุลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบมูลนิธิ จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตอาหารคาวหวานตำรับชาววังโดยสมาชิกราชสกุลในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยอาทิพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนแกงรันจวนคุกกี้ปลาทูนิทรรศการเมนูสำรับกับข้าวเจ้านายในราชสำนักสยามโดยสำนักหอสมุดแห่งชาตินิทรรศการด้านอาหารและภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดสมุทรสงคราม ด้านการเกษตรอาทินิทรรศการอาหารในกาบเหชมเครื่องคาวหวานนิทรรศการพืชอัตลักษณ์หรือ จี ไอ ของจังหวัดสมุทรสงครามและนิทรรศการพริกบางช้าง ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงนาฏศิลป์ณโรงละครกลางแจ้งกฤษดารณฤทธิ์ในบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้แก่รำอาศิรวาทละครในเรื่องอีเหนาตอนอีเหนาบุษบารดน้ำมนต์และโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดหนุมานอาสาโดยศิลปินสำนักการสังคีตกรมศิลปากรและวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยสิบ เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบสอง และเสด็จสวรรคตเมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด สิริพระชนมพรรษา ห้าสิบเจ็ด พรรษา ทรงครองสิริราชสมบัติ สิบห้า ปีในรัชสมัยของพระองค์ได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีซึ่งได้ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีไว้หลายเรื่อง ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการถวายทุนการศึกษาพระราชทานในโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังในการถวายทุนการศึกษาพระราชทานแด่พระภิกษุและสามเณรในโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ถวายทุนการศึกษาพระราชทานรุ่นที่ห้าแด่พระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงพระธรรมวชิระเมธีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตนครปฐมผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวง พระธรรมวชิราธิบดีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวง พระธรรมวชิรจินดาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในนามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระธรรมกถิกาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สองและโครงการฝึกอบรมพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สองและถวายทุนการศึกษาพระราชทานแด่พระนิสิตระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวมสามร้อยห้าสิบรูปและถวายทุนการศึกษาพระราชทานแด่พระนิสิตทุนศึกษาบาลีชั้นสูงกองบาลีสนามหลวงระดับปริญญาธรรมหกประโยคจำนวนสี่สิบเก้ารูป องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อจังหวัดหนองคายและโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อจังหวัดหนองคายนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานโดยเป็นโรงพยาบาลขนาด สองร้อยห้าสิบ เตียงและแม่ข่ายของโรงพยาบาลชุมชนในเขตจังหวัดหนองคายตอนเหนือรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านมีการขับเคลื่อนตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในทศวรรษที่ห้าและยังร่วมกับเทศบาลเมืองท่าบ่อพัฒนาโรงเรียนผู้สูงอายุจัดโครงการชะลอชราชีวายืนยาวสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคฟื้นฟูสมรรถภาพและรักษาพยาบาลในระดับปฐมภูมิให้กับชมรมผู้สูงอายุ ยี่สิบ ชมรมมีสมาชิกรวม สี่ร้อย คนนอกจากนี้ยังมีการออกบริการคลินิกผู้สูงอายุสัญจรในชุมชนหมู่บ้านและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรวม สิบ แห่งในการคัดกรองภาวะสมองเสื่อมภาวะพลัดตกหกล้มดูแลสุขภาพช่องปากการบริหารร่างกายสมาธิบำบัด ต่อจากนั้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี องคมนตรีไปติดตามการดูแลผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา บริเวณชั้น สาม ของอาคารผู้ป่วยใน ซึ่งให้บริการผู้ป่วยแผนกโสตศอนาสิกและจักษุมีบุคลากรและผู้รับบริการถูกผลกระทบ สิบสี่ คน สำลักควัน สาม คน ส่วนผู้ป่วยหนักที่รักษาอยู่เดิม ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โรงพยาบาลวารินชำราบ และโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษา พร้อมกับงดใช้อาคารเกิดเหตุ และลดการให้บริการแผนกศัลยกรรมกระดูกและข้อ สูตินรีเวชกรรมและศัลยกรรม เพื่อปรับพื้นที่มาให้บริการผู้ป่วยในทดแทน นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลมีการเยียวยาจิตใจผู้ถูกผลกระทบแล้วกว่า สามร้อย ราย องคมนตรีเยี่ยมชมการดำเนินงานศูนย์การแพทย์รัตนนันทเวชโรงพยาบาลน่าน วันนี้ที่โรงแรมน่านกรีนเลควิวรีสอร์ท พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีบรรยายในหัวข้อประสบการณ์บริหารงานในองค์กรสำหรับโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติที่มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลให้การสนับสนุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบเอ็ด แห่ง ซึ่งจัดขึ้นในการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติพร้อมติดตามผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติที่มูลนิธิให้การสนับสนุนทั้ง สิบเอ็ด แห่ง อาทิ การจัดหาแหล่งน้ำดิบ การพัฒนาระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต พัฒนาระบบพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ พัฒนาระบบการบริหารจัดการดูแลผู้ป่วยและญาติผู้ป่วย ในช่วงบ่ายองคมนตรีเยี่ยมชมการดำเนินงานศูนย์การแพทย์รัตนนันทเวชโรงพยาบาลน่านโดยมูลนิธิรักป่าน่านเข้ามาสนับสนุนในการพัฒนาศักยภาพของศูนย์การแพทย์รัตนนันทเวชโรงพยาบาลน่าน ออกแบบให้เข้ากับสภาพอากาศและสภาพแวดล้อม รวมถึงนำเทคโนโลยีการประหยัดพลังงานมาประยุกต์ใช้ในอาคารด้วย การจัดสร้างอาคารประกอบด้วยอาคารสามหลัง คืออาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน อาคารรังสี และอาคารจอดรถ โดยเป็นศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินครบวงจร พร้อมกับเยี่ยมชมสัพยศิลป์นิทรรศการแสดงผลงานศิลปะที่นำมาใช้ในการเยียวยาทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยที่มาใช้บริการ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการเพิ่มศักยภาพอาจารย์และบุคลากรที่ปรึกษาการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการเพิ่มศักยภาพอาจารย์และบุคลากรที่ปรึกษาการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพการศึกษาผ่านกระบวนการการพัฒนาวิศวกรสังคมที่มุ่งเน้นการสร้างบัณฑิตให้เป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมผ่านการโคชชิ่งของคณาจารย์ต่างคณะต่างสาขาและปราชญ์ชาวบ้านเพื่อให้นักศึกษาดำเนินกิจกรรมแก้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่ด้วยตัวนักศึกษาเองและยังเป็นการเตรียมความพร้อมบุคลากรค่ายราชภัฏ Young Leadership สำหรับผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศกว่า สี่ร้อย คนที่จะจัดขึ้นวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี ในการนี้กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏได้สร้างคณาจารย์และบุคลากรผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการเป็นที่ปรึกษาและกระบวนการวิศวกรสังคมซึ่งได้มีการฝึกฝนและพัฒนาตนเองตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเพื่อบ่มเพาะทักษะ Soft Skills ให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่ง องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาท วันนี้ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปติดตามการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเป็นโรงเรียนแบบอยู่ประจำ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษา และแบบทวิศึกษา โดยลงนามความร่วมมือกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยนาท เปิดสอนแผนกเกษตร ปัจจุบันมีนักเรียน หกร้อยสิบหก คน มีการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ อาทิ กลุ่มสาระการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดสรรอุปกรณ์ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ อาทิ เครื่องตัดสติกเกอร์ เครื่องพิมพ์สามมิติ และจักรปักคอมพิวเตอร์ส่งเสริมความรู้การฉลุไม้ด้วยมือ และเครื่อง ซี เอ็น ซี พระราชทาน สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้แก่นักเรียน และส่งเสริมกิจกรรมด้านกีฬา มีนักเรียนเป็นตัวแทนระดับภาค เข้าร่วมการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ รอบระดับประเทศ ณ จังหวัดชลบุรี เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวแก่คณะครูและนักเรียน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนด้วย สำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้สำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชุดไปมอบแก่นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้รับมอบพร้อมด้วยนายอำเภอเขาค้ออำเภอหล่มเก่าและอำเภอน้ำหนาวสำหรับนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ถูกผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาวเย็นสร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยประชาชนที่เดือดร้อนทั้งในด้านความเป็นอยู่และสุขภาพ จบข่าวในพระราชสำนักนะคะช่วงนี้ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งไทยและจีนเตรียมขยายความร่วมมือปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมข้ามชาติหลังจากนายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนก่อนเข้าให้กำลังใจนักกีฬาไทยร่วมแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ฤดูหนาวครั้งที่เก้าโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นภารกิจเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการโดยการเยือนครั้งนี้ได้เข้าพบหารือสามผู้นำสานต่อความสัมพันธ์ในทุกมิติเนื่องในโอกาสพิเศษครบรอบ ห้าสิบ ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตและจะต่อยอดความสัมพันธ์ในทุกมิติมากขึ้นตามที่นายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีและจะหารือกับจีนให้ชัดเจนว่าจะร่วมมือด้านใดเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนอกจากนี้จะเรียนรู้จากจีนในการพัฒนาก้าวกระโดดในระยะเวลา สี่สิบ ปีนำรูปแบบมาปรับใช้พัฒนาในไทยขณะเดียวกันจะต่อยอดความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปสู่ระดับภูมิภาค
ต่อต่อยอดแน่นอนแล้วก็เราจะมีการประชุมในกรอบของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ล้านช้างซึ่งเราจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นประธานร่วมกับจีนซึ่งท่านทั้งทั้งสองท่านทั้งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและท่านหลี่เฉียงก็ได้พูดไปแล้วว่าเราจะใช้กรอบตัวนี้มาร่วมมือกันเพื่อแก้ปัญหาให้ยั่งยืนที่สุด ไม่ใช่ว่า พูดกันแล้วก็จบแต่ว่าจะมีการทำ assessment คือจะรีวิวแล้วก็จะผลักดันให้เกิดความร่วมมือ อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมจริงๆ
เช้าวันนี้นายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮาบินไทผิงนครฮาบินสาธารณรัฐประชาชนจีนเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงโดยมีประธานที่ปรึกษาการเมืองจีนประจำมณฑลเฮหลงเจียงให้การต้อนรับ จากนั้นช่วงเที่ยงนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อต้อนรับประมุขและหัวหน้ารัฐบาลต่างประเทศและคู่สมรสที่เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมฤดูหนาวครั้งที่เก้าโดยมีนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและนางเผิงลี่หยวนภริยาเป็นเจ้าภาพ ช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีได้รับชมการแข่งขันไอซ์ฮอกกี้ชายระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีนที่สนามแข่งกีฬาฮาบินไอซ์ฮอกกี้อารีนาจากนั้นพบปะและให้กำลังใจนักกีฬาไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกมฤดูหนาวครั้งที่เก้าโดยแสดงความห่วงใยพูดคุยสอบถามถึงการแข่งขัน
ได้ได้เจอนักกีฬาฮอกกี้ของผู้หญิงด้วยค่ะเดี๋ยวจะแข่งพรุ่งนี้น้องผู้หญิงพรุ่งนี้จะแข่งกับทางฮ่องกงส่วนผู้ชายแข่งกับเกาหลีใต้
นักกีฬา
ก็ให้ให้กำลังใจเขาเต็มที่ให้กำลังใจเขาเต็มที่ค่ะ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้เยี่ยมชมฮาบินไอซ์สโนว์เวิลด์และช่วงค่ำร่วมพิธีเปิดการแข่งขันเอเชียนเกมฤดูหนาวครั้งที่เก้าก่อนเดินทางกลับถึงประเทศไทยวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
จบข่าวในวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ